คุณพ่อจำได้
ยืนกินอยู่คุณพ่อเอ๊ะหน้าคุ้นๆมาลงทานอืมทำไมถึงชอบมาลงทาน
นี่นี่
อ๋อได้แต่ของฟรี
เรื่องกิน กับผักอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรเขาเขียวๆนะ
กินตอนร้อนๆได้แหละ
คนยังไง
ทอดมันปลากายกุรคำอร่อยอร่อย
อืมอร่อยอร่อย
โอ้ยหอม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  อืมอร่อยนะ
อร่อยเนาะ
อ๋อข้าวเหนียวลืมผัว
ทำไมต้องลืมผัวด้วย
ถึงถึงถึงว่าล่ะตรงนี้ไม่มีผัวมาเลย <laughs> มีแต่ผู้หญิง
อ้าวจริงด้วยเนี่ย
เราก็จิ้มกับกาแฟนะคะ เข้าไป
อ๋อน่าจะร้านตรงนั้นตรงนั้นนะครับ เอฟ ซี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะคะ วันนี้นะคะมีงานอ่าที่เมื่อวานเมย์มา ร่วมรำมุทิตาจิตนะคะ วันนี้เนี่ยก็ทางวัดเนี่ยก็ได้จัด อ่าให้มีการใส่บาตรทั้งหมด สามร้อย รูปด้วยกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยชาวบ้านก็มากันเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ
ใช่คนเต็มเลยอ่ะข้างในดูนะ
ใช่
เอฟ ซี เตรียมตัว ออกไปตักบาตรนะครับผม เอฟ ซี วันนี้ โอ้เขาเริ่มตั้งแถวแล้วครับ เอฟ ซี โอ้โห
สบายดีครับ
สบายดีครับ
เห็นกันอยู่เคยคุยกันอยู่
สวัสดีค่ะ
ครับมีทองมาถวายด้วย
นาลุงพลเนาะ
ครับผมนี่ผมจำได้อยู่
ค่ะ
นางสมบัติ จุลบาทนะครับ อันนี้คือ รายชื่อนะครับรายชื่อ ผู้ที่จะได้ถวาย ที่ไม่ได้รับบิณฑบาต มานั่งรอที่พระวิหารนะครับ ครับนิมนต์เลยครับ รูปใดที่มีรายชื่อ นิมนต์เข้ามานั่ง รอ วิหารเลยครับผม รายชื่อรายชื่อ
พระครูสุนทรมหารทัศน์ สิบสองพระครู พระครูโอภาสยานากร สิบหกพระครูสิริปุญโญภาส นี่ก็แบ่งวาระแบ่งวาระ ได้นะครับ เราจะได้ไปตักบาตรแล้วพระครูประสิทธิ์ อาจารย์ พระครูวิชัยธรรมมงคล พระอาจารย์บุญช่วย พระครูสันติธรรมโอภาสพระครูสุนทรรัตนกิจ พระครูวิสิทธธรรมนิเทศ พระครูริปัญโย พระครูสิริธรรมชัย พระอาจารย์บุญธรรม ปุญญสาโร พระอาจารย์วิรัตธรรมรักขิโต พระอาจารย์ผจญอุตตมธรรมโม พระครูสุนทรธรรมวินิต ไว้พระอาจารย์ทองใสปัญญาวโร พระอาจารย์สาคล พระอาจารย์บุญรองโชติปัญโย พระครูประภัสสรศรีรคุณ พระอาจารย์ธนงศิลป์กตะปุญโญ พระอาจารย์มาลา จังหวัดมุกดาหาร นะ ขอกราบอาราธนา นะนิมนต์ได้เข้าสู่ นะเก้าอี้รับรองที่วิหารหลวงพ่อพระเสริม ในเวลานี้ขอกราบอาราธนาครับ โชเฟอร์วัดภูทอกโชเฟอร์วัดภูทอก หลวงตา ต้องการพบตัวที่หน้าวิหารเนอะ นี่ โอ้ยย่ามไปหยิบย่ามพิษนี่ ไปดูไป ทาง อย่างที่กระผมได้นำเรียนนะครับก็เรียนเชิญที่วิหารนะครับ
หลังจาก ตักบาตรเสร็จนะผมก็ทานนะผม เอฟ ซี โอ้ โรงทานเยอะมากเลย เยอะมาก เอฟ ซี ร้านนง ร้านนี้ผมไปซื้อของประจำ คนเยอะมากคนเยอะมาก
เมื่อกี้ไปต่อแถวเขาแจกเกลือนะคะ ได้ถุงหนึ่ง
แจกเกลือที่โซนนี้นะครับจะเป็น
น่าจะ น่าจะโลหนึ่ง
จะเป็นโรงเกลือเยอะนะครับ
ถุงเราก็เหมาะกับการมามามารับโรงทานจริงๆ
แจกเกลือโดยร้าน ผัดไทย ครู
<laughs> ใช่
โมทนาบุญด้วยนะครับ นี่
ไปเป็นพี่น้องเจ้าด้วยนี่
<laughs> นี่
ดูพี่เขาปั้นกันแบบว่า มือแบบว่าชุดละมุน
ปั้นมือเหรอ นี่
เขาอยู่นี่ก็แมนไอ้ห้อมน่ะ
ให้ดูเข้ามา
นี่ฮะ ทาย
อ๋อผมสั่งห้ามได้
ครับมีอะไรจะพูดไหมครับผม
บอก
วันนี้มาร่วมยังไง
ทอดมันปลากายกุรคำอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย โอเค
นี่
คุณเจ้าของเขา
อ่ะเมย์ลองชิมดูดิ อ๋อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นุ่ม อร่อย
อร่อยเนาะนี่ฮะ เอฟ ซี ดูนะครับนี่ อืม
ดูดูดูเจ้าของทอดมันปลาทุกคน
อันนี้เจ้าของเหรอครับ โอ้ สองคนนี้เป็นเจ้าของ การันตีด้วยหุ่น ทำมากี่ปีแล้วพี่
โอ้เพิ่งได้ทำครับผม
อ้าวเพิ่งได้ทำ
ทำมาแค่เดือนเดียว
อ๋อแต่ดูน่ากินมากเลย
<laughs> แต่ของแท้บอกเลยอร่อย
ของแท้
มีขายทุกวันเสาร์ตลาดคลองถม
ตลาดคลองถมกุลเรือคำ
ใช่ครับ
นี่อนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม
สาธุครับผม
อืมอร่อยอร่อย อืม
ไปต่ออีกไหมต่อแถวอีกไหม
อือหือ อันนี้ขนมจีนแม่นางนะครับ
ตรงเลย ตรงเลยแม่ตรงเลย
แม่มาจากไหนครับ
บ้านคุณละคำเหนือจ้า
อ๋อกุลคำนี่ โอ้อนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม นี่นะโอ้โหส้มตำกันสดๆเลย เนาะ ส้มตำกันสดๆเลย อยู่กุลคำนี่เหรอครับ โอ้ ต้มเส้นอ๋อไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวผมพูดผิดโอเค รู้สึกว่าแต่ละบูธนี่คิวไม่คิวไม่ตันนะครับผม ปุ๊บ มันคือ ส้มผัก ส้มผักน่ากิน
ไม่มีอะไรเนาะมันเดินไปต่อ เขายังไม่มาเปิด
อ๋อ รอ อ๋อรอรอผัดไทย โอ้นี่ครับเบื้องหลังนะครับผมผัดไทยแม่ชี รัตนาพรใช่ไหมผมถ้าผมจำไม่ผิด
ผักชีเออผัดไทย
มาจากที่ไหนครับผม
วัดป่าสันติธรรมบ้านหนองท่มค่ะ
โอ้ นี่เป็นผัดไทยนะครับ สูตรพิเศษไหมครับผม
ผัดไทยชาววัง
ผัดไทยชาววัง โอ้ มีเครื่องพิเศษเนาะ
บ้านหนองท่มค่ะ
ผัดไปเรื่อย
วัดพระพระอาจารย์อำนาจ
ๆอืม นี่ ต้องผัดหลายคนนะครับผมไปเรื่อยๆไม่ให้ไหม้นะครับผม ผัดให้เข้าเครื่อง แล้วเส้นก็จะเป็นสีแดงๆนะครับ มีเครื่องก็มีเต้าหู้มีเอ่อน้ำนะครับผม เดี๋ยว
หอมแดงกุ้งแดงเต้าหู้น้ำซอส
อ่า รอนะ หอมแล้ว เพื่อนบอกว่าเป็นผัดไทยชาววังด้วยนะ อืมใช่ไหมครับ เพื่อนบอกว่าเป็นผัดไทยชาววังด้วย มาดูกันต่อนะครับผมผัดไทยชาววังนะครับเมื่อกี้ยังไม่ใส่ผัก ไม่ใส่ ถั่วงอก กับผักอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรตรงเขียวๆนะ กุ้ยช่ายเนาะ นี่ฮะเริ่มเข้าเครื่องแล้ว เริ่มเข้าเครื่องแล้วน่ากินนะฮะ โห ถ้าคนผอมๆนี่ ผมว่าไม่ไหวนะครับ นี่พี่นี่ท่าน <laughs> ต้องใช้สามคน นี่ท่านประสบการณ์สูงนะฮะ คนว่ารอทางด้านหน้านะ ปึ๊บ ในที่สุดนะครับการรอคอยก็ได้ทานแล้ว ผัดไทยชาววังนะครับผม
ค่ะ เดี๋ยวขอให้ตากล้อง
คนที่มาก็อิ่มท้อง
เอาพี่เด็ก
หยิบซ่อมเองเลยนะคะ
ขอบคุณครับโอ้โหเดี๋ยวจะชิมดู
ขอบคุณค่ะ อู้ หอมหอมเลยอะซอสผัดไทยนะคะ อืม อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยซอสอร่อยมาก ซอส ซอสแบบว่านัว กินตอนร้อนๆด้วยแหละ อืม
คิวยาวมากเลยไป
ขอบคุณมากค่ะ อ๋อข้างหน้า แทนแทนมาอีกแล้วนะคะ มีคุณป้านะคะ แจกวัฟเฟิลแล้วก็แจกนี่ด้วยปาท่องโก๋ร้อนๆเลย
อืม
แล้วเราก็จิ้มกับกาแฟนะคะ เข้าไป
อ๋อน่าจะร้านตรงนั้นตรงนั้นนะครับ เอฟ ซี
อืม นุ่มมากพี่
อืม นุ่มจริงๆ เอฟ ซี ร้อนๆ
แล้วก็วัฟเฟิลนะคะ อร่อยนะพี่
ปลาท่องโกแม่ต่อนะครับ เดี๋ยวรอคิวก่อน
เดี๋ยว
ร้านที่ไหนครับวานอนนิวาสโอ้มาไกลเนาะ วันนั่นน่าจะเป็นคุณแม่ใช่ไหมครับผม นี่นะครับทำกันสดๆเลย ทำกันสดๆเลยนะครับผมมาจากวานอนนิวาส ค่อยๆทำไป เอ้า อ๋อเป็นโรงทานนะ เอฟ ซี เนี่ยนะครับ มาร่วมบุญนะครับผม
แป้งนุ่มมากเลย
นี่สะเด็ดน้ำนะฮะ
น้ำมันค่ะ น้ำมันไม่ใช่น้ำ
สะเด็ดน้ำมัน
<laughs> เราจะไม่อมน้ำมันแล้วก็ไม่ไม่ไม่แป้งไม่เยอะ อ๋อ คุณแม่บอกว่าจะได้อมไม่อมน้ำมันแล้วก็แป้งก็ได้เยอะ
อ๋อ อ่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณคุณแม่ค่ะ <laughs> มีก๋วยเตี๋ยว ขอต้อนรับเข้าสู่เมเดย์ตะลุยโรงทานนะคะณวัดกุดเรือคำ <laughs> อันนี้ไม่เคยเห็นนะคะ เป็นเป็นเหมือนขนมปังแล้วก็ชุบเกล็ดเกล็ดขนมปังแล้วก็ทอด
อ๋อ
เออ
อ๋อนี่คุณพ่อเอามาให้แล้ว
ดูสิ คุณพ่อขอบคุณค่ะ
อืม
นี่มันเป็นยังไงต้องดู มันเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่โอ
โอ้้
พี่เหน่งเอาไหม คนคนละชิ้น
เอา
อืม
ดูนะฮะดู บรรยากาศวัยรุ่น ชิมให้ดูหน่อยดิ ตื่นเช้าอากาศ อากาศเย็นวันนี้
เปลี่ยน
เอฟ ซี คัดจมูก คัดจมูกนะครับ เออยุผุนครับผม เพื่อนถามว่าไม่ได้ทำโรงทานหรอมีมีโรงทานนะครับเดี๋ยวมาอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ขนมปัง
น่าจะเป็นไส้สังขยาแน่เลย พี่เหน่งลองฉีกตรงกลางซิมันเป็นไส้อะไร
ไม่เคยเห็น
โอ้โห
อยู่นั่นบ่
ครับครับผม
อยู่อยู่ลุงพลบ่
ค่ะ ค่ะ
ใช่ใช่
ก็เห็นมาจำเนี่ยจำได้เลย
คุณพ่อจำได้
ยืนกินอยู่คุณพ่อ
เห็น
นี่นี่
บอกเอ๊ะหน้าคุ้น
ดูตลอด เห็นเห็น
ๆอืม
อืม
คุณพ่ออิ่มหรือยังคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อิ่มแล้วอิ่มแล้วพอ
อร่
<laughs>
กินก๋วยเตี๋ยวก็พอแล้ว
อยอร่อย
ก็กินร้อนๆเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวปังกะจีกับสองปั้นแล้วก็
อืมกินร้อน
พี่ยังยินเสียงจำได้
ๆครับ
ชื่อหยัง
<laughs> ชื่อเหน่งค่ะ
เน่งครับ
ได้ยินเสียงนี่จำได้เลย
ครับ
<laughs> คุณพ่อจำได้
อร่อย นี่ อืม
ปกตินะคะ ถ้าพี่เหน่งเดินคนเดียวนี่พี่เหน่งคงเข้าแค่สองร้านแต่อันนี้ต้องเดินตามเมเมเลยพาแวะทุกร้านเลย
ขอบๆเนี่ยเหมือนเผือก
เหมือนเผือกเหรอ
เหมือนเผือกเหมือนเผือกทอด
อืม ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับน้องๆนะ พี่อยากถามว่าร้านไหนอร่อยสุด ร้านอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยวเหรอทำไมถึงอร่อยอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยสุด
มันรสชาติยังไงเค็มๆหวานๆ เหรอ
พอผมกำลังกินอยู่ครับ
ต่อต่อแถวกี่ร้านแล้วได้นับไหม
ห้าล้านครับ
ห้าล้านโอ้โห
ห้าร้านเลยเหรอ เอาอีกสี่ร้านไปไหนอ่ะเห็นร้านเดียว กินหมดแล้ว
สามล้านสามล้านอ๋อคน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 กลางนี่สี่ห้าล้านแล้ว
คือสี่สี่ร้านน่ะอยู่ในพุงหมดแล้วอืม
อ๋อ
ชอบไหมมาโรงทาน อืมทำไมถึงชอบมาโรงทาน อ๋อได้แต่ของฟรี <laughs> โอเคอยากให้น้องๆกินอย่างอร่อยกัน
เดี๋ยวลองกิน
อ๋อสวัสดีครู เด็กๆเขาก็ชอบนะเมย์เมย์ยังชอบเลย
มันได้มันมีหลากหลายเนาะให้ให้ให้ชิมเนาะ
<laughs> ใช่ อืม <laughs> สมุนไพรเหรอ เบาหวานเหรอแต่ว่ามือนึงเราก็ถือของหวานอยู่นะ
เอ้าพี่แอนนี่
อืม เมื่อกี้นะคะเมย์ก็ได้ศึกษาเส้นทางโรงทานที่วัดกุดเรือคำมาบ้างแล้วเมย์ก็เลยเดินเส้นแรกก่อน เส้นแรกแล้วก็ไปเส้นเส้นฝั่งตรงข้ามเพราะว่า
อ๋อหนึ่ง
เพราะว่าเส้นตรงนี้นะคะอีกเส้นหนึ่งเนี่ยเขายังไม่เปิดเราก็ต้องเดินวนไปตรงที่เปิดก่อนแล้วเราค่อยเดินมาวนตรงที่ยังไม่
อาหารย่อยก่อนพอดี
ใช่เรา
ก็มาเส้นนี้
เดินย่อยเสร็จเราก็จะมาเดินอีกเส้นนี้ โรงทานคุณยายชีพร้อมลูกหลาน
ลงทาน เป็น
น่าทานมากเลย
เกี่ยว ไป
ป้าดาจะจะกินอะไรไหม
อ้าวขอบคุณค่ะ
<laughs> นี่เนี่ยให้ป้าดาขนมจีบ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ลองท้องก่อน
มาแจกขนม
ป้าดาต้องลองชิมปลาท่องโกมันนุ่มมาก
โอ
ภูมิใจ้นำเสนอ
<laughs>
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคนเยอะมากเลยเนาะ
เยอะเยอะ
ใช่
หาทางเข้าหาทางออกแทบไม่เจอเลย
มีฝั่งนู้นด้วยนะพนาฝั่งนู้นด้วย
อ่า
ตรงนี้เสร็จแล้วก็ฝั่งนู้นด้วย
โรงทานบอกคะ
ใช่ใช่
ใช่แล้วตรงตรงนู้นก็มี
คน ญาติธรรมมาเยอะมาก
น่าจะทำมาเยอะ
ใช
ตรงนู้น
่
แม้แต่พระสงฆ์ยังเต็มเลย
ใช่ค่ะ นี่นี่
น่าจะเป็นร้อยล้าน
วันนี้น้องเมย์
มาใส่บาตรค่ะจิตใจเบิกบานและของกินเยอะแยะ ที่
โอ้ ข้าวจี่ไรซ์เบอร์รี่นะครับ
โอ
นี่
้
เพิ่งเห็นครั้งแรกนะฮะเนี่ย
ปั้นข้าวจี่บ้านครูสะคาม
อันนี้ ครูสคามก็ แถว
ตรงไหนนะคุณครู
<coughs> แถวนั้นแหละ ข้าวจี่ร้านครูบ้านครูสคามนะครับผมใช่ไหมครับคุณแม่ ครูสคาม วันนี้มาร่วมบุญนะแม่เนาะ
เจ้าตำบลตำบลภูสะคามก่อนแล้วค่อยมาแยกเป็นอินแปง
ตรงนี้ก็ได้ อ๋อ
อ๋อ
เป็นตำบลเก่าแก่
ครับ แม่นี่คือข้าวจี่ไรซ์เบอร์รี่ป่ะ
ค่ะ
โบ หัวดำอ๋อข้าวก่ำข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวดำ
อ๋อข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำ
อ๋อข้าวเหนียวลืมผัว
<laughs> ทำไมต้องลืมผัวด้วย
ถึงถึง
ฮะ
ถึงว่าล่ะตรงนี้ไม่มีผัวมาเลย <laughs> มีแต่ผู้หญิง
อ้าวจริงด้วยเนี่ย
มีแต่ผู้หญิง
ข้าวจี่ลืมผัว
ลืมผัว
อ่ะน้องเมย์ก็ห้ามกินนะ
<laughs>
ครับใช่ใช่อย่าลืมผม
อย่าลืมพี่คุณแม่บอกว่าอย่าลืมพี่
จริงๆก็กินได้เลยเนาะเพราะว่าสุกแล้วใช่ไหม
ใช่
อืม อ๋อแต่แต่ไปด้านหน้าอืม
ไป
ไป
เราวน โอ้พี่เน่งน้ำเต้าหู้
บูธต่อไป ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ จากที่ไหนครับเนี่ย อ๋อโรงเรียนกุดเรือคำนี่เอง
ขนมเทียนด้วยสองชิ้นเบาๆเพราะว่าเราจะกินอีกหลายร้านเราต้องกินเบาๆก่อน
ผ่านมาก็เกือบสิบล้านแล้วนะ
<laughs>
ยังจะมีต่ออีกเหรอ อ่ะชิม
ชิมน้ำเต้าหู้ก่อน อืม อร่อยนะ เดี๋ยวเราต้องกินกับขนมเทียน
สดๆเลยดิ
พี่เน่งมันเป็นแบบใส
ฮะ
เป็นแบบขนมเทียนใสไส้ถั่วเหลือง มีความตื่นเต้น ทำคลิปอื่นไม่ตื่นเต้นเท่าคลิปของกิน โอ้ยหอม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  อืมอร่อยนะ
อร่อยเนาะ
นี่ก็กินกับ
อร่อยเพราะว่าใหม่ๆสดๆร้อนๆจากโรงเรียนกุด
กินกับน้ำเต้าหู้ที่ไม่ได้หวานมาก มันพอดีกัน
กุดเรือคำ อืม
พี่เหน่งชิมไหม
ชิมดูเนี่ย
อ่ะ แล้วพี่เหน่งต้องชิมกับน้ำเต้าหู้
อืม อืม